สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ผลฮานอยเมื่อวานนะครับวันที่ 5 นะครับ ก็ต้องขอโทษ FC และท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ หลุดทุกฮานอยเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับ รอบพิเศษก็ ผลออก 761 นะครับ และล่าง 606 นะครับ ผมให้แนวทาง 3 กับ 2 นะครับ ส่วนรอบปกตินะครับ ผลออก 823 นะครับ ล่าง 94 นะครับ ผมให้ 6 กับ 8 นะครับ ก็หลุดเหมือนกันนะครับ ส่วนรอบ VIP นะครับ ผลออก 140 นะครับ และล่าง 98 นะครับ ผมก็ให้ 7 กับ 2 นะครับ ก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ ฮานอยมาที่ 6 นะครับ เรามาสู้กันต่อนะครับ รอบพิเศษนะครับ ผมขอตามเลขชุดเดิมนะครับ 2 เลขก็ 3 นะครับ ฟันเจาะ 2 นะครับ 21 นะครับ 20 26 27 นะครับ 31 นะครับ 32 36 37 ชุดกันนะครับ 34 24 เลข 3 ตัวนะครับ 3 ชุด 6 3 6 6 2 0 8 2 7 ฮานอยรอบพิเศษนะครับผมฟันให้2นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ฟัน2ตัวให้นะครับ20 27นะครับ36และฟัน3ตัวให้นะครับ636 620นะครับ สำหรับลากแตก3ตัวนะครับ ลากแตก3ตัวยังไงนะครับ สมมติผมให้636ใช่ไหมครับก็ให้ ทุกท่านนะครับซื้อตั้งแต่630จนถึง639นะครับ ส่วนฮานอยรอบพิเศษนะครับ สำหรับคนที่ชอบเลขชุดเดียวนะครับ ก็สามารถยึดหลักรอบพิเศษนะครับ ไปตามซื้อได้ทุกฮานอยนะครับ ส่วนแนวทางก็อาจจะลงช้านิดนึงนะครับเพราะว่า ผมมาอยู่ที่ต่างจังหวัดบ้านแฟนนะครับ ที่ต่างจังหวัดเขานอนกันเร็วมากนะครับ3 ทุ่มเขาก็ปิดไฟนอนแล้ว ผมก็ไม่สามารถที่จะ คำนวณแนวทางแล้วก็ อัดคลิปลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงเช้าแทนนะครับ มาดูรอบปกติกันบ้างนะครับ ขอตาม6กับ8นะครับ เพราะว่าเลขชุดเดิมยังไม่ออกเลยนะครับเมื่อวาน68นะครับฟัน2ตัว69 63 62 81 89 83 82ชุดกันนะครับ64 84เลข3ตัวนะครับ2ชุด268 263นะครับ และ081นะ รอบปกตินะครับผมฟันให้6นะครับสายวิ่งสายรูด2ตัวนะครับฟันให้6 8 6 3 8 1นะครับ3ตัวนะครับสำหรับ ลากแตก3ตัวเนาะ2 6 3 0 8 1นะครับ มาดูรอบ BP กันบ้างนะครับ รอบ VIP นั่นก็เป็นเนี่ย รอบที่ เลขเข้ามาบ่อยสุดนะครับ ฮานอยวันที่6ผมก็อยากจะให้ เสี่ยงโชคแค่ รอบสุดท้ายนะครับคือรอบ VIP รอบเดียวนะครับ ผมขอวางให้7กับ8นะครับ7 2 7 3 7 8 7 9 8 2 8 3 8 0ไม่ไวไปเนาะ89นะครับ ชุดกันนะครับผม ถ้ามีทุนรู้สึกเพิ่มไหมนะครับชุดกันก็ออกมาบ่อยนะครับ ไม่71นะครับ กับ81เลข3ตัวนะครับ173 179 589นะครับ ผมฟันให้7นะครับสายวิ่งสายรูด ฟัน2ตัวให้73นะครับ79นะครับและ89ฟัน3ตัวนะครับสำหรับ ลากแตก3ตัวนะครับ79แล้วก็5นะครับ89ฮานอยวันที่6กันยายน2563นะครับผมก็ขออวยชัยให้ทุกท่านนะครับ เฮงเฮงรวยๆ แก้แค้นคืนฮานอยวันที่5ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ